ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์
ขอโอกาสอีกนิดฮะ
อ่าฮะ
ทางนี้ค่ะ ด้านหน้าค่ะ
อ่าว่าไง
โยมมาจากประเทศแคนาดานะคะพอดี
อ่า
แม่เสียชีวิตค่ะ
อ่า
ตอนแรกว่าจะมาพาแม่มากราบนมัสการพระอาจารย์หลังปีใหม่ บุ๊กตั๋วเครื่องบินอะไรเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
ทีนี้แม่มาป่วยเป็นโรคชราตอน กันยาแล้วมาเสียชีวิตตอนวันที่20แต่โชคดีได้สั่งวิทยุไปไว้ก่อนหน้านี้ก็บอกให้พี่สาวเปิดให้แม่ฟัง แม่เป็น dementia หมายถึงว่าความจำเสื่อมอะค่ะ
อืม
พี่สาวก็บอกว่าแม่ฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่ต้องไปประมาณบุคคลเปิดเลยเปิดเลยหนูก็ว่าอย่างนี้กลัวไม่ไปไม่ทันนะคะ
อืม
แต่พอดีพอพูดโทรศัพท์ทีไรก็เอากฎอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทตลอดเลยก็ไม่เลยได้ไม่คุยกับแม่สั่งเสียเรื่องทางโลกเลยค่ะก็เอาอันนี้เลยถึงนาทีสุดท้ายแล้วแม่ตาย
อืม
ก็ไอ้กฎอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทใส่อย่างเดียว
เหรอ
<laughs> พอดีนั่งเครื่องกลับมาแม่เสียระหว่าง ก็เลยคิดว่า
ระหว่างนั่งเครื่องเออ
ไม่ได้สั่งเสียแม่เลยแต่ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรหรอกเรื่องทางโลก
เออ
<laughs> ไปเจอกันที่สุทธาวาสแล้วกันถ้า
<laughs>
<laughs> มีรูปจะโชว์ให้พระอาจารย์ดูด้วยค่ะ
อ่าได้ผลใช่ไหม
ค่ะ
อ่า สับเปลือเยอะ <laughs> นี่มาถึงประเทศไทยเมื่อไหร่
วันที่21ค่ะ
21เหรอ
มาไม่ทัน จ้ะ ดีใจกับเสียใจ
ดีใจก็ดีใจเสียใจก็เสียใจนะ
จะตอนนี้นาทีสุดท้ายเหมือนแม่เขาจะรู้ว่าลมหายใจสุดท้ายเขา
อันนี้ก่อนใช่ไหม
จะเขาหลับตาทั้งวันเลยนะแต่พอ
เหรอ อันนี้หลังแล้ว
ลืมตาขึ้นตายจ้ะนี่คือหลังแล้วค่ะ
โอ้ ใช้ได้
ใช่ได้ไหมคะ
อ่าใช้ได้เลยโอ้โอ้โหเนี่ยใช้ได้เลยนะ เนี่ย นะอืมดีดีดี ก็เหมือนกับศพที่ ได้ผ่านการฟังคำพระศาสดามาตรฐานเดียวตาม ภาคุณสูตรเลยเนาะ
จ้ะ
ที่พระองค์ได้ตรัสไว้นะ อันนี้ก็คืออานิสงส์ที่ได้ฟังคำพระศาสดานะ เป็นผลที่พระศาสดาได้ตรัสไว้ว่า คนที่ <coughs> ได้ยินได้ฟังคำพระองค์เนี่ยในช่วงมรณะกาเลเนี่ยจะได้ผลเป็นอย่างนี้คืออินทรีย์ผ่องใส
จ้ะ
นะ
โยมก็ฟังใน YouTube มาตลอดนะคะ
อืม
ฟังยิ่งฟังยิ่งซึ้งยิ่งอยากให้ญาติพี่น้องฟังแต่เขาก็ ตามเหตุตามปัจจัยหนูก็พยายามอธิษฐานถ้าเกิดสงครามหนูคิดนะถ้าเกิดสงครามเกาหลีเหนือกับอเมริกาบางทีมันอาจจะกระทบแคนาดาใช่ป่ะหนูบอกตายแล้วหนูโอเคนะพระสูตรหนูแบบถึงที่สุดแล้วแต่แม่ดีจะไปอริยะได้ไงหนูก็
ตามกรรม นะ อ่า อ่า
แต่พอดีมากระทันหันไปด้วยโรคชราหลับไปเลยอะค่ะ
อะไร อ๋อ อ๋อ
คนทั้งบ้านเขาก็ไม่เชื่อหรอกแต่คนแก่เขาก็ธรรมดาเขาอยากได้ของฟรีหนูก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาวิทยุให้
อ่า อ่า
หนูก็ ซื้อวิทยุส่งไปให้คนแก่เพราะคนแก่ชอบฟังอะค่ะ
อ่าอ่า
กับเรียนถามพระอาจารย์ว่า
พระอาจารย์
ผิวผ่องไหมครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ดีใช้ได้เลยลองดูสิเอาให้ดูเนี่ย
อ๋อ
ไปพิสูจน์กันพิสูจน์กัน
จะอยู่ในเฟซ
ส่งไปข้างหลังก็ดูหน่อยแหม
83ค่ะ
แบ่งปันภาพกัน
เปิดวิทยุ
นี่คือโทรศัพท์ผ่านเลยใช่ไหมหรือว่าฟังวิ
ฟังวิทยุด้วยทางบ้านเปิดวิทยุ
ทยุ MP3 ด้วย
ถ้าแม่ตายอ่ะก็เสียใจอยู่นะแต่ว่ายิ่งเสียใจมากถ้าแม่ไม่ผิวเหลืองหนูก็บอกพี่สาว <laughs> คือเขาต้องให้เชื่อให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
<laughs> เขาก็เลยจำเป็นต้องเปิด
อืม
จะเปิดก่อนไปเรื่อยๆช่วงแม่ใกล้เสียก็เปิดแต่ว่าทางนี้โทรมาทีไรก็จะเอา ปฏิจจสมุปบาทกฎอิทัปปัจจยาใส่เลยค่ะแต่ไม่ได้สั่งเสียแม่อะไรสักคำเลยนั่งเครื่องมาเห็น อะไรก้อนเมฆบอกแม่อยู่ก้อนไหนเนาะแต่ก็เสียใจก็ว่าไม่ได้สั่งลาแม่เลยเนาะลืมไม่เป็นไรหรอกไปเจอกันสุทธาวาส <laughs>
สูตร